ชุดฮิปฮอป what's up วัยรุ่น ชุดนี้มันแบบคุ้นจังนะ หมวกเนี้ย หมวกที่คนอยากได้มากที่สุดในเกมหรือเปล่านะ นี่ไงหัวแตก อ่า วิ่งมาแบบนี้ ประมาทเหรอครับ นี่ไง ไม่เห็นนี่ไงหัวแดงๆ โอ้จอหล่อน โอ้โหจอหล่อน หันจอไม่ได้ดูดิ ดูมันหันจอไม่ได้เลยอะ เอ้า ชุดที่คุณเคย ชุดฮิปฮอป what's up วัยรุ่น ชุดนี้มันแบบคุ้นจังนะ หมวกเนี้ย หมวกที่คนอยากได้มากที่สุดในเกมหรือเปล่านะ หมวกที่เป็นของแรหรือเปล่า โอ้โห กลับมาเฉย คืออะไรครับเนี่ย คือ จี เอ็ม ได้ทำการชี้แจงไปนะครับนะว่าแบบดราม่าเนี้ยนะครับ จี เอ็ม ได้ทำการชี้แจงแล้วนะแบบ ชุดนี้เป็นชุดไม่แรนะครับ แต่ชุดที่แรงจริงคือ ชุด หมวก F ทองนะครับ อันนั้นคือชุดแรนะครับนะ จี เอ็ม เขาได้พูดนะเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ดูนะ
เฮ้ย อันเนี้ยมัน rare แล้ว มันหมวก F มันไม่ได้ไหมอันใหม่ว่ามัน rare แล้วนะครับ มัน rare แล้ว ซึ่งของใหม่เนี้ยก็จะเป็น ฮิปฮอป ทองอ่าฮิปฮอปทองคำ
ใช่ครับคลิปนี้เลยนะครับ จี เอ็ม ได้ทำการพูดไปแล้วนะครับนะ ก็ ไม่รู้ว่าจะแบบดราม่าหนักถึงไหนนะ เพราะแบบชุดนี้มัน มันแรงมากนะครับนะ คือแบบ มันไม่ได้เอากลับมารอบเดียวไง มันเอากลับมาสองรอบนะ มันมีรอบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะที่ผมขึ้นขึ้นรูปให้ดูนะ นี่นะครับ มันมีรอบนี้ด้วยไง และอันนี้เป็นรอบที่สองที่ จี เอ็ม เอากลับมา แล้วแบบ จี เอ็ม เคยพูดไว้นะว่าแบบเป็นของแรจะไม่เอากลับมาอีกเพราะแบบสิทธิ์ขั้นสูงอะไรเงี้ยนะ ก็ผมก็เข้าใจนะว่าแบบ จี เอ็ม อาจจะแบบ เอ้ย คือแบบคนยุคหลังเนี่ย ยุคหลังๆเนี่ยเขาแบบไม่มีหมวก F ใช้อะไรเงี้ยก็เลยเอากลับมาแบบให้คนแบบได้แบบใช้กันนะครับ แต่ในมุมมองของคนที่แบบว่าเล่นมาตั้งนานแล้วมีหมวก F มาตั้งนานเนี่ยคือแบบ เอากลับมาทำไมอะในเมื่อมันเป็นของแรแล้วอะเออแบบคนยุคแบบก่อนๆเนี่ยเขาจะแบบมีความคิดแบบนี้นะครับ ผมขอพูดไว้ตรงนี้นะว่าของแรไม่มีในเกม Free Fire นะครับ ผมพูดเลย ไม่ว่าจะแรขนาดไหนก็เอากลับมา อ่ะ อันนี้สิทธิ์ขั้นสูงเอากลับมาละ ต่อไปในนาพลแล็กนาล็อก แล็กนาล็อกผมว่าเอากลับมาแน่ถ้าเอากลับมาก็ดราม่าหนักเลยทีนี้ หนักไปใหญ่ Free Fire ก็น่าจะเป็นแบบเมืองร้าง <laughs> Free Fire ก็น่าจะเป็นแบบเมืองร้างเลยนะ ถ้าเอากลับมาจริงๆอ่ะ โอเคก็ เราไม่มีอะไรทำเดี๋ยวเราไปแบบว่าลงแรงสี่สี่ชิวๆนะครับว่าแบบมีคนแบบใส่หมวก F หรือเปล่าอะไรเงี้ยหมวก F กลับมาอะไรเงี้ยมีคนใส่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราต้องไปแบบ ลงแรงกันนะครับอาจจะมีนะหมวก F นะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับก่อนที่เราไปชมคลิปกันนะก็ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่ง subscribe นะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยไปดูกันว่าจะมีคนใส่ลงแรงหรือเปล่า คือทุกคนไม่ต้องไปว่า จี เอ็ม อาโตะเขานะเพราะว่าเขาก็รับข้อมูลมาอีกทีนะเขาไม่ได้เป็นคนที่จะเอากิจกรรมมาขายนะครับเขาเป็นคนรีวิวนะครับเขารับข้อมูลมาจาก อีกทีนึงนะครับเขาไม่สามารถที่จะแบบเอาของอะไรมาขายก็ได้นะคือเขาจะแบ่งเป็นหน้าที่ถูกไหมอ่าแต่เขาจะอยู่แบบหน้าที่รีวิวของอะไรพวกเนี้ยเขาจะเป็นแบบหน้าที่แบบ ขายนะ ไม่ว่าจะเอาของอะไรมาขายก็ได้ไม่ใช่นะครับนะ คือทีมงาน Garena เขาจะแบ่งเป็นหน้าที่นะครับแต่ละคนก็หน้าที่ไม่เหมือนกันนะ มีคนเล่นหมวก F ไหมเนี่ยเกมเนี้ย นี่ไงหัวแตก กระต่ายน้อย กระต่ายน้อย โอ้โหผมโดนลุมมา สวยเหลือกระต่ายน้อยตัวเดียว โอ้ช่วยด้วยครับกระต่ายน้อย <laughs> กระต่ายน้อยทำผมไม่ได้ <laughs> กระต่ายน้อยทำผมไม่ได้ ทีมเราไม่มีคนใส่หมวก F นะมีแต่หมวก F กลับหลังนะครับ <laughs> หมวก F กลับหลังนะคนเนี้ย คนงบน้อยไม่มีงบก็เหมือนผมนั่นแหละ <laughs> ไม่มีหมวก F ใช้นะครับ โดนหัว โอ้โดนหัวอะไรสามเจ็ดอะปืนปืนอะไรโดนหัวสามเจ็ดวะเนี่ย นึกว่าปืนพก อันแน่ อาจจะเอ๋อะ โอ้โห โอ้ โดนมาจะเอ๋ตายเลย เหลือหนึ่งหนึ่งนะครับตอนนี้ ขวาเพื่อน โอ้เกือบ จะรอดไหมเรามาดูกัน เพื่อนจะสู้ได้ไหม เอาเพื่อน โหลเพื่อนอยู่ป่ะอ๋ออยู่อยู่ จุกไปหนึ่งทีเก็บของก่อน อ่ะเหมือนเขาจะไม่เห็นนะ <laughs> เหมือนเขาจะไม่เห็นเพื่อนนะ เราจะเล่นเป็น ยู เอ็ม พี ละกันนะครับนะ เบอร์สี่เขาทำอะไรอ่ะ โหลเพื่อน เพื่อน น่าจะแม่เรียกนะ <laughs> น่าจะแม่เรียกนะ เพื่อน วงมาแล้วเพื่อน เพื่อน วงมาแล้ว ไม่นะ อ่า วิ่งมาแบบนี้ ประมาทเหรอครับ ไปโดนหัวไม่ตาย สวย สองหนึ่งละ เอ้ย สองสองละ ผมพูดอะไรของผมเนี่ย เจ็บมากตัวนี้ โอ้โห ลากไม่โดนเลย โอ้โห เป้าโคตรบาน กดสมดแม็กเลยอะ <laughs> เมื่อกี้กดสมดแม็กเลยอะ มีคนหรือเปล่า เรามากับซองชาร์จคู่ใจนะครับ ปืนนี้จะต้องไม่ทำให้ผมผิดหวัง อย่างแน่นอน มีใครอยู่ข้างบนหรือเปล่า เอานี่ไง ไม่เห็นนี่ไง หัวแดงๆ บอกแล้วซองชาร์จผมมันไม่ทำให้ผิดหวัง หัวแดงๆเลยอ่ะ จะตึงไปไหนเนี่ย ฟุกนะ <laughs> ฟุก ฟุกได้นะครับเมื่อกี้ น้อยหน้ามา โอ้โห ร้อยห้าสิบ โอ้ จอหล่อน โอ้โห จอหล่อน หันจอไม่ได้ดูดิ ดูมันหันจอไม่ได้เลยอะ จอหล่อนเฉย โอ้ หล่อนถูกเวลาด้วยนะประเด็นนะ เพื่อนไหวไหม ซองชาร์จ สวย ซองชาร์จโคตรผิว โอ้โห โดนลุม โดนลุมสี่ สี่หนึ่งอะ <laughs> เมื่อกี้เนี่ย เอ ซี แปดสิบคู่ใจของเขา เอาเหมือนเขาจะโดนวงตายสามตัวเลยป่ะนะ เหมือนเขาจะโดนวงตายสามตัวเลยป่ะนะ โอ้โห เมื่อกี้โดนวงไปสามตัวเลย น่าจะชุบกันนอกวงนะ แล้วก็โดนวงกิน <laughs> โอ้โห อะไรกันวะนั่นน่ะ มีใครหรือเปล่า มีใครหรือเปล่า เก็บ airdrop ก่อน เก็บ airdrop ก่อน เปิดโดนหนึ่งที แล้วเกมนี้ผมยังไม่ใช้กองไฟเลย ยังเหลือเหลืออยู่สองอันเหมือนเดิมเลย มันจะอยู่ตรงนี้เยอะนะ น้อยหน่า ปิ้ว ตูม ไม่โดน นี่ไง เอ้ย ไม่ตาย โอ้ เฮ้ย ไม่ตายได้ไง เต็มกระบาลเลยนะเมื่อกี้เนี่ย โดนหัวเม็ดนึง โอ้ เขาชุบกันหมดเลย ไม่นะซองชาร์จเรา เกมนี้พลาดว่ะ เกมนี้ผมพลาดจริงๆว่ะ สวยเพื่อน ก็อตซิล ซุมเจอก็อตซิลนั่นนี่ ก็อตซิลใส่หมวก F <laughs> ก็อตซิลใส่หมวก F กลับหลัง อันนี้ตัวจริงนะครับ อันนี้ตัวจริงนะ ก็อตซิลตัวจริงนะ ให้หัว ให้หัว ให้หัวเห็นไหม โอ้โห หัวแดงๆเลย โอ้โห หัวแดงๆเลย ไม่ตาย damage bug ใช่ผม เขาน่าจะ damage bug นะ <laughs> เขาน่าจะ damage bug นะเมื่อกี้เนี้ย เอาเพิ่งสังเกตว่าฝั่งนู้นมีแรงบอลด้วย เราจะแพ้แรงบอลจริงหรอ ไม่ได้นะ โอ้ เกมท้ายเราต้องจริงจังหน่อยละ เราจะติดเล่นไม่ได้ละ เป็นไรไม่รู้ชอบติดเล่นประมาทอะ แล้วก็แพ้ แต่หมวก F เขาหมดกันเยอะมากนะ หมดเป็นแบบหมื่นเพชรเลยอะ ผมเห็นแล้วผมยังแบบเสียดายแทนเลยอะ <laughs> เป็นหมื่นเพชรเลยอะ แค่แบบชุดเดียวอะ ตอนนี้เพื่อนโดนโหมนะ มาโถมเพื่อนผมทำไม นี่ไงซองชาร์จหัวแดงๆ ซ้ำออกเกมไปก่อน ทำอะไร โอ้ ซองชาร์จผมจะไม่ทำให้คนดูผิดหวัง หลังตัวเดียว นี่ไง โอ้โห เกือบแพ้ เกือบแพ้ <laughs> นิดเดียวนะ ชนะนะครับ สามสิบหก ดาวนะ จะขึ้น master วันไหนก็ไม่รู้นะครับ ไม่ได้เล่นเลยนะ โอเค ก็นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะต้องมีประมาณเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับ จะเป็นคลิปอะไรต้องติดตามชม โอเค ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ รักทุกคนนะครับ จุ๊บจุ๊บ